มึงเห็นบ่
สวัสดีครับนี่นะครับ สูตรปูที่ว่า
นี่แหละเนี่ย
ท่านผู้ชมมัน อยากได้เลขสูตรปูเนาะครับเนาะ
นี่นี่ นี่ นี่ มึงดูหันนั่น ห้าสามนี่ นี่เก้าสอง แปดเก้า โอ้เก้าแปดนี่กันนี่ ห้าเจ็ดนี่ ห้าเจ็ดนี่เก้า ห้าเก้า สามแปด สี่ศูนย์ให้บางหันเห็นบางหัน
ครับโอ้อันอันงวดนี่เนาะครับเนาะ
เออนี่นี่บันนี่นี่งวดนี่
บัดนี้งวดอันนี้
งวดนี้
บัดนี้งวดวันที่สิบหกเนาะครับ
เออนี่งวดนี้ นี่นี่ลักมันลักสีมันนี่ลักสีตัวนี้
ครับ
พี่ลักหน่วยมัน โอ้ห่วยโอ้ยบ่เดี๋ยวลงมาตัวลักหน่วยตัวลักหน่วยชุดนี้บ่เดี๋ยวลงมานี่เฮ็ดตั้งสี่กับพ่อแล้ว นี่อันสูตรว่าหัน นี่ มันเป็นนี่ลักลักหน่วยมันมันเป็นสี่ศูนย์สี่ตัวนี้
ครับ
ตัวนี้ถือศูนย์สี่ <laughs> มันถือศูนย์สี่ เอา ไปสว่างย่ำได้อีกบัดเนี่ย
ดำจอที่มาส่ง
โอ้ยจะมาหลายแนวนอกไปบ่บอกบัดเนี่ย
แนวไหนแนวเดียวนี่แหละ
ไปเพิ่นไปบ่บอก โอ้ย หลายแนวนอกบัด
อ๋อผมก็ยังบอกอยู่เสาปีบินทบาท
โอ้ยจักแล้วว่ามืออื่นมันได้ที่หรอก
รถคันนี้ล่ะบอกพี่จ้อยบอกพี่ยี่หมันพ่อผมยังบอกอยู่นี่มาส่ง
นี่นี่นี่ตัวนี้มันลักสีมันเป็นศูนย์เลยเป็นศูนย์สี่มันออกที่ศูนย์เนี่ย
ครับ
นี่แหละสูตรสองมันเป็นศูนย์สี่เจ้าเนี่ย
ครับ
โอ้ย อันเนี้ย
ไปหลายแนวจะดี เอารถคันนี้ไปหาเด้อ บินบาทอยู่มาเสานี่
โอ้ย
ผู้ถือเลขอยู่บ่
นี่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 ลักหน่วยมันมันเป็นศูนย์สี่บางหัน นี่งวดนี้ลักหน่วยมันสูตรเนี่ย
หกใบ สี่ศูนย์
โอ้ปูถือจักใบบ่ครับ
ถือหกใบ
หกไป
อืม
สี่ศูนย์เนาะสลากกินแบ่ง
ครับ
ซื้อน้ำบักพี่ปูนี่แหละ
ตัวนี้มันท่าน
รถคนนี้เป็นรถนี่คน คันดำ
นั่นละอันไอ้มาเนี่ยมันถึง
เขาก็ตีเลยจ้ะ
นี่แหละเนี่ยนี่มีจังสี่ละ โอ้ย มาเบิ่ง นี่ละ นี่บักมันอันมันมาเอาท้ายเอาละนี่นี่
อันอันพหัสไหมครับ
นี่
อันอันพหัสมันถือบัก
นี่ละ
พหัสมันถือแสนกว่าครับ
นี่นี่นี่มันมาท้ายเอา
แดง
เดี๋ยวนี่บอกมันเนี่ยนี่นี่มันมา
หัดใส่
พหัสแม่บ้านผมไหมครับ
ทายเอา
ไผเราซื้อบ่หัดมา
ไอ้มาถึงแสนกว่านี่นี่
เอาอันอันที่มาหาปูอยู่นั่นไหมครับ
นี่นี่มันทายเอาเนี่ย
สุกสนดอก มันมีคนซื้อบ่หัดมาเด้ล่ะ
มีครับพหัสพหัส chanel ไหมครับ
มันละซื้อมันทีนะบัดนี้เขาจะ
นี่ลานมาเอามือนั่นมา
ลูกเจ๊แดงไหมครับ
เก้แดงไหม
บักกอม
ครับมาหาปูมาหาปูก่อน
นี่นะ เนี่ย
เจ้านี่คือว่าหัด
ถือบัดครอบครัวเลยนี่
ซื้อซองครับ
ฮะ
ซื้อซองครับ
มันซื้อว่ากอมเลย
ครับ แมนแมนแมนครับ
นี่นี่นะ
แมน
เขาว่าในซองเขาว่าพหัสค่ะ
อืม
นี่มันมาทายเอา
นี่ครับ
ว่าก็จะกับบ่ฮู้จักแล้วเนาะ จะไปไปเนาะ
มันได้มันได้อยู่แสนกว่าครับ
นั่นแหละนี่มันมาทายเอาเห็นบ่เนี่ยนี่นี่แหละตัวเนี้ย
ว่าก็สร้างแล้วเจ้าของยังบ่ถึกเนาะ
เอากันว่ามันชื่อบนเป็นบนล่างเป็นล่าง
ท่านท่านหลวงพ่อเฮบ่ถึกผมบ่เชื่อไผ เออจะบอกได้ว่าผู้อื่นถึก
<laughs> บนเป็นบนล่างเป็นล่างเห็นหรอก
คันเจ้าของถึกสิเชื่ออยู่ผู้อื่นถึกนี่บ่เชื่อ เพราะว่าเพิ่นบ่ถึกเด้
นั่นละนี่ นั่นน่ะ ยังว่าชื่อบนเป็นบนล่างเป็นล่างนี่ว่าศูนย์สี่นี่ไปไปเอาล่าง
นี่เลขสูตรปูเนาะครับท่านผู้ชม
เย็นบ่
นี่งวดที่แล้วครับ
เย็นบ่ สู้หลายตายรถคุณบนล่างบ่คุณ เออนี่สู้ขนาดเลยนี่
นี่นี่นี่เห็นบ่หัน
เท่าใดก็สร้างคันเจ้าของบ่ถึก
นี่บ่หัน
ผมบ่ได้เงินที่เด้
ไอ้มาถือว่าหัน
โอ้ย
เออ คันเจ้าของยังบ่ถึกสิ้ไป
โอ
ศูนย์สี่เจ็ดฮะ
เสียจังได เออ เขาถือน้ำลายเหียอยู่นี่
นี่นี่แหละนี่นี่เขียนไว้นี่เอากันนี่มานี่สะดวกนี่นี่
มันต้องเจ้าของ
ครับ
ศูนย์สี่สามสี่แปดสี่สะดวก
ถือก
แปดสี่เนาะครับ
เนี่ยเอาว่างแต่ว่าเขาถือกนี่เจ้าของบ่ถือกนี่ ไปสิไปเสียเนาะ
คือบนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะ
เออนั่นล่ะซัวหลายตายรถยังมา อีสดาว่าให้เจ้าซัว
ซื้อบนเป็นบนซื้อล่างเป็นล่างที่ครับ
เลขตัวนี้ค่อยถือว่าสามอีหยังสามแปดนี่
ครับ
เพิ่นสามแปดเพิ่นบ่นบ่คูณล่าง
มันบ่บวกล่าง
สถิติแตกยังเคยมีออกบ่มาจากกันสามารถสิได้กินเนาะ
<laughs>
อืม
นี่แหละมันมันฝึกบ่ชอบเขียน นี่แหละหวด
อันนี้งวดอันนี้งวดวันที่สิบหกอัน
เออนี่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 
พฤศจิกาเนี่ยปวดอัน
เออนี่ นี่มัก นี่แหละลักสิบมัน ลักหน่วย
เอาอันเอาเอาปากกากับดินสอมาให้อันผู้อันเขียนให้เนี่ย
มันเป็นคน
อันท่านผู้ชมเพิ่นอยากได้อันอันยี่สิบสุดนะเพิ่นบอกให้ตามไปแน่นะ
โอ้ยี่สิบทุนบ่
ครับ
โอ้มีอยู่ยี่สิบชุด
แฟนคลับเพิ่นว่าอันตามให้แน่นะ
โอ้
นี่ผู้เขียนใส่นี่ก็ได้ครับ
เออ
ผู้เขียนอันเขียนใส่นี่ก็ได้เพราะว่าแฟนคลับเพิ่นขอมาเพิ่นอยากได้ยี่สิบ สุด
โอ้ยี่สิบชุด
ครับ
รักหน่วยมัน เขียนเขียนเป็นตัวไปรถตี
ครับ
โอ้
เดี๋ยวผมขี่
เก้าศูนย์หนึ่ง
ลงให้เพิ่นเบิ่งให้ท่านผู้ชมเบิ่งครับ
โอ้ โอ้มันสองทางที
ครับ
ห่วย <laughs> เก้า
เก้า
เก้าศูนย์
ศูนย์
เก้าสอง
เก้าศูนย์เก้าสอง
เก้าสอง เก้าสองเก้าสาม เก้าเจ็ด มันก็ ศูนย์บัด มันเป็นศูนย์นี่นี่โป ศูนย์ศูนย์
มันสิมาเบิ้นบ่ปู่
ศูนย์สอง
สิมาเบิ้นบ่
ศูนย์สองศูนย์สาม
มึงหนึ่งมันบ่เบิ้นมันสิมาเบิ้นติ
ศูนย์เจ็ด สองศูนย์ สองสอง สองสาม สองเจ็ด สี่ โอ้มันมามาคือมาตัวเก่าอยู่ ศูนย์ สี่สอง สี่สาม สี่เจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดเจ็ด เหลือมีที่ตัว โอ้นี่แหละมันเห็ดไปเบิดที่ตัว
ตัวนี้ตัว
โอ้แม่อยู่พุ่นเต อันนี้ก็ยี่สิบตัวโอ้อันสามสิบหกตัวนี่บ่ผิดจักเทียน เท่าอย่างนี้ นี่สามสิบหกตัวบ่ทันเทียได้นี่ เนี่ย มัน
นี่นะครับท่านผู้ชม เลขปูอัน เลขสูตรของปูอัน ที่ท่านผู้ชมขอมาว่าอยากได้เลขสูตรของปูเนาะครับยี่สิบตัว นี่เนาะครับ
นี่อันนี้ก็บ่ผิดจักเทียนี่ผิดจ้ะ
แคปหน้าจอไว้ได้ครับ
นี่แหละนี่
ท่านผู้ชมขอมา ยี่สิบสุด ฝากกดไลค์กดแชร์เพชรพารวยนะครับเริ่มฝากกดติดตามนะครับ เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะสวัสดีครับ
นี่ อันนี้อันนี้อันนี้ก็ซุ่มสูตรนี่ก็บ่